สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำซาซิมิกินเองที่บ้านนะคะ แบบง่ายๆ แบบครัวญี่ปุ่นแบบง่ายๆนะคะ วันนี้จะทำซาซิมิปลาเมจิน่า ปลาเมจิน่าเนี่ยค่ะ เราได้ปลามานะคะ เราซื้อปลามาแล้วเราก็มาทำความสะอาดตัดหัวออก ตัดหัวออกแล้วทำความสะอาดข้างในค่ะ ข้างในนี้นะคะ ตัดหัวออก อันนี้เป็นปลาเมจิน่า ปลาเมจิน่านี่นะคะ มันจะเป็นเนื้อปลาที่ไม่นุ่มค่ะ ไม่ค่อยนุ่ม เวลาเราเคี้ยวนี่มันจะกรุบกรุบกรุบแบบอร่อยชอบ แล้วแต่คนชอบนะคะ วันนี้คือสามีที่บ้านอยากจะทานก็เลยซื้อมา ปกติคนญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าสมัยไหนสมัยโบราณหรือสมัยไหนนะคะ เขาจะชอบซื้อซาซิมิมาทำกินที่บ้านกันน่ะ นอกจากว่าครอบครัวญาติพี่น้องมาสังสรรค์อะไรเขาถึงจะออกไปทานข้างนอกกันส่วนมากนะคะ สมัยดั้งเดิมสมัยก่อนเนี่ย จะชอบทำซาซิมิกินกันที่บ้านเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เมจินะ มันจะออกกรุบกรุบกรุบนะคะ เนื้อมัน ส่วนแล่แล่ง่ายๆนะคะ เราจะแล่เราจะแบ่งออกเป็น3ส่วน เราจะแบ่งแล่ปลาออกเป็น3ส่วน เนี่ยนะคะ เราจะทำเป็น3ส่วน เนื้อเขาจะกรุบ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 นะคะ สมัยดั้งเดิม ถ้าเป็นเมียญี่ปุ่นนะคะ ทำซาซิมิไม่เป็นนี่ก็ สมัยนี้ก็คงไม่เป็นไรค่ะ นี่เราก็จะได้แล่มาอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ชิ้นนี้ก็แล่เหมือนกันค่ะ แล่เป็น3ส่วน นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ส่วนตัวนี้เราไปทำเป็นซุปมิโซะได้ค่ะ ทาระจิรุเป็นทำเป็นมิโซะ คนญี่ปุ่นส่วนมากเขาจะกินปลานะคะ เขาจะกินปลาไม่ค่อยจะไอเนี่ย กินเหลือทิ้งเยอะไม่เหมือนบ้านเรา ส่วนทำความสะอาดนะคะ พอเราล้างแล้วทีหนึ่งแล้วตอนเราเอาไส้ออกก็ตัดหัวนะคะ เราจะไม่มีการล้างอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาจะไม่หวาน เราจะไม่ล้างแล้ว ต่อไปก็คือเราจะใช้ผ้าสะอาดเช็ดอย่างเดียวนะคะ นี่ใช่ไหมคะ <coughs> ตรงกลางนี่จะมีเซนใช่ไหมคะ นี่เป็นเซงค่ะ นี่เป็นเซน เขาจะใช้แหนบถอนค่ะ เป็นแหนบถอน แหนบถอนนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่เขาไม่ใช้แหนบถอนก็มีวิธีทำอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือเราจะแล่ตรงที่มันตรงนี้ค่ะ ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางที่ตรงเซงที่มีก้างนะคะ เราจะแล่ออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ส่วนตรงนี้ก็จะเหลือเป็นก้างใช่ไหมคะ เราจะเอามือลูบดูค่ะ เราจะมือลูบดู แล้วที่นี่เราจะตัดออกค่ะ ตรงที่มันเป็นก้างเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เราจะตัดออกส่วนที่เป็นก้าง นะคะ พอเราลูบดูไม่มีก้าง ไม่มีก้างแล้วค่ะ ไม่มีก้างแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะแล่เอาแต่เนื้อปลาค่ะ อันนี้ทำทานแบบบ้านๆนะคะ เพราะว่าส่วนมากสามีจะไม่ค่อยชอบเอาไปทานข้างนอก เราก็จะแล่เอาแต่ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นดั้งเดิมของสมัยโบราณญี่ปุ่นสมัยแต่ก่อนปู่ย่าตายายนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยไปทานกันข้างนอกหรอกค่ะ นี่นะคะ เราก็จะแล่ออกค่ะ นี่นะคะ ไม่มีแล้วค่ะ เอามือลูบดูไม่มีก้างตำเลยใช่ไหมคะ ก็มีบางคนเหมือนกันค่ะ เขาจะเอาแหนบถอนนะคะ มันจะเป็นแหนบถอน เอาแหนบถอนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ค่ะ นี่นะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ชิ้นนี้ ตรงนี้ตรงก้างตรงนี้นะคะ เราก็จะหั่นออกค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จะถอนออกก็ได้นะคะ จะใช้แหนบถอนก็ได้ค่ะ เขาจะมีแหนบถอนปลา ถอนก้างปลานะคะ เนี่ยนะคะ เราก็เนี่ยก้าง ตัวนี้นะคะ เราลูบไม่มีใช่ไหมคะ เพราะว่าจะมาติดตรงนี้เยอะใช่ไหมคะ มีนิดหน่อย แล้วก็แล่ออก นี่ค่ะ นี่แหละวิธีลอกหนังปลานะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้เมื่อกี้ที่ติดก้างนะคะ เราก็จะแล่ออก เขาจะกินปลา เขาจะกินแต่ส่วนที่มันอร่อย ปลาตัวหนึ่งจะกินได้ไม่เท่าไหร่นะ คนญี่ปุ่นนะแปลกๆบ้านเรากินได้หมด เราจะลูบดูนะคะ เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ เขาจะมีแหนบถอน ถ้าคนไม่ไอ้นี่ ถ้าคนที่ทำไม่ไอ้นี่ก็ใช้แหนบถอนก็ได้นะคะ มันจะมีแหนบถอนค่ะ จะมีแหนบถอนก้างปลานะคะ ถอนตามเซ็งที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ตามเซ็งอย่างเงี้ย เขาก็จะใช้แหนบถอนถอนถอนออกค่ะ แต่นี่แหนบมีอยู่ แต่ไม่ใช้ถอนค่ะ จะใช้ทำแบบนี้ เพราะว่าเวลาถอนเนื้อปลามันจะยุ่ย นี่นะคะ ใช้ความเช็ดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะหั่น เราจะใช้มีดซาซิมินี่หั่นค่ะ หั่นซาซิมินะคะ เนี่ยค่ะ มีดหั่นซาซิมิ ขั้นตอนต่อไป โอ้โห เห็นไหมคะ เนื้อมันจะเด้งดึงปลาเมจินะ ปลาเมจิน่านี่จะชอบตรงที่เนื้อเขาจะดึงดึงกรุบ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 เวลาเคี้ยวนะ อร่อยมากเลย นี่นะคะ มันจะเป็นเส้น มันจะเป็นเส้นขวางลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ปลาเนื้อปลาแล้วก็ขวางขวางขวางลงมาอย่างเงี้ย เราจะตัดเส้นขวางทางนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ให้มันตัด เนื้อปลาจะได้ไม่เละ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเนื้อเขาจะดึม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 อย่างนี้ค่ะ เนื้อปลาเมจิน่าจะเป็นเนื้อปลาแบบนี้ ช่วงนี้ กำลังรู้สึกว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วปลาเนี่ยเมจิน่ากำลังจะออกเลยอะ่ะ เนื้อเขาจะติดมันหน่อยนิดนึงนะคะ กำลังอร่อยเลย นี่ค่ะ ครัวบ้านๆทำซาซิมิทานเองนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาจะเป็นเส้นเส้นอย่างนี้มาใช่ไหมคะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเส้นของเขา เนี่ยเขาจะเป็น ตัดเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะเป็นลายของเขาค่ะ เวลาเราหั่นเราจะหั่นตัดลายขวางนี่ของเขามาเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เนื้อปลา เมจิน่าเนื้อดิ้ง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 อย่างเงี้ยอือหือ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเราหั่นตัดทางนี้ใช่ไหมเนื้อปลามันจะเละมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ถ้าเราหั่นทางนี้ใช่ไหมคะ มันจะไม่เหมือนกันกับการที่เราหั่นทางเนี้ย ถ้าเราหั่นทางตัด <coughs> ตัดลายขวางของปลา เนื้อปลาจะไม่เละและปลาจะสวยลายปลาจะสวย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สมัยโบราณโบราณ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เขาจะซื้อมานะคะเขาก็ซื้อมาทำกินกันที่บ้านแบบนี้ค่ะ <coughs> ในโอกาส เนื่องจากในยิ่งโอกาสวันปีใหม่วันอะไรพวกนี้นะคะ ยิ่งจะออกไปทานข้างนอกนี่ญาติเพราะมันเป็นวันรวมญาติเขาก็จะซื้อตัวใหญ่ ๆ มาอย่างนี้นะคะ มาหั่นค่ะ มาหั่นทำซาซิมิกินเองกันที่บ้านนะคะ เนี่ยหลังจากที่เราหั่นได้แล้วนะคะ เราก็จะจัดใส่จานตกแต่งจานนะคะ ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆคนไทยที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะอยากจะทดลองซื้อปลามาทำดูนะคะ ซื้อปลามาลองทำดูนะคะ ง่ายๆ ครัวแบบบ้านๆแบบ เนี่ยคนญี่ปุ่นอยากกินอะไรแล้วก็เออ ซื้อสดๆไปหั่นกินเลยไหมไปหั่นทำกินไหมที่บ้าน ถ้าเป็นครัวญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นจริงๆ ก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ นี่คือจานเราก็ได้จัดมาแล้วนะคะ จัดจานนี้เป็นใบโอบะสำหรับทำกินกับซาซิมินะคะ ใบโอบะ อันนี้ก็ปลูกเองค่ะ ปลูกเองใบโอบะ อันนี้ดอกโอบะเนี่ยเอาใส่โซยุและวาซาบินะคะ แล้วก็จิ้มกับปลาเนี่ย เมจินะเนี่ยยิ่งอร่อย เนื้อปลาเขาจะกรุบๆนะคะ ปลาเมจินะ เมจินะ เนื้อของเขานี่จะกรุบๆค่ะ เนื้อปลาอร่อย แนะนำให้กินช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้จะอร่อยมากเลย ให้ครัวบ้านๆแบบญี่ปุ่นนะคะ ครัวบ้านๆแบบญี่ปุ่น มันเป็นกิจวัตรที่เราทำทานกันอยู่ประจำอยู่แล้ว เพื่อนๆคนไทยนะคะ คนไหนที่มาเที่ยวญี่ปุ่น อยากจะทดลองซื้อปลามาทำดูนะคะ ทำดูง่ายๆ ทำแบบง่ายๆ แบบง่ายๆนะคะ เนี่ยเป็นกับแกล้ม เป็นกับแกล้ม เป็นอะไรเย็นนี้ เนี่ยค่ะ ได้ซาซิมิ ได้ซาซิมิปลาเมจินะแบบอร่อยอร่อย เป็นกับแกล้มเย็นนี้ได้เลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ลองทำดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อปลานี่จะกรุบๆอร่อยมากเลยค่ะ แนะนำให้กินช่วงนี้ เนื้อเขาจะติดมันนิดนึง ทำง่ายๆใช่ไหมคะ ครัวบ้านๆค่ะ ทำกินเองแบบบ้านๆ ง่ายๆ สบายๆ ออกไปกินข้าวนอกบ้านนี่ออกไปง่ายค่ะ นั่งรถออกปื๊ดไปได้เลยทันที ไปกินที่ไหนก็เลือกเอา แต่เราทำกินที่บ้านนี่ค่ะ ความสุขมันจะคนละแบบ ใช่ไหมคะ ลองทำกินนะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยววันหลังจะเอาอะไร ทำซาซิมิอะไรที่เป็นอาหารแปลกๆของญี่ปุ่นมาฝากอีกนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ครัว Kalychan minai ครัวบ้านๆจากญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ